เป็น Beauty Blogger Youtuber TikToker ได้ใช้ของฟรีจริงไหม ฟาอันตอบตรงนี้เลยนะครับว่า ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้คือตามหัวข้อคลิปเลยนะครับฟาอันรู้สึกว่าหัวข้อนี้มันน่าจะมีน้องๆหลายๆคนที่อยากจะรู้นะครับเพราะว่าอย่างปัจจุบันเองเนี่ยอาชีพบล็อกเกอร์ Youtuber หรือว่า TikToker เองเนี่ยก็เริ่มเป็นที่ยอมรับแล้วก็เริ่มมีน้องๆ gen ใหม่ๆที่แบบอยากจะเริ่มต้นตรงนี้อยากจะทำตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนฟาอันเองในสมัยที่ฟาอันยังไม่ได้เริ่มทำเนี่ยฟาอันก็มีความสงสัยอยู่กับเรื่องนี้นะว่าแบบคนที่เขาแบบพอจะมีชื่อเสียงหน่อยเนี่ยเขา เวลาใช้ของอะไรเขาใช้ฟรีหรือเปล่าหรือว่าต้องจ่ายตังค์หรือว่ายังไงนะครับแล้วก็น้อยคนมากๆที่จะออกมาทำคลิปเรื่องนี้นะครับฟาอันก็เลยถือโอกาสนะครับเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเนี่ยน้องๆหรือว่าใครอีกหลายๆคนเลยก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับเป็น Beauty Blogger Youtuber TikToker ได้ใช้ของฟรีจริงไหม ฟาอันตอบตรงนี้เลยนะครับว่า จริงแต่ ไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมดในที่นี้คืออะไรฟาอันต้องบอกก่อนว่าเท้าความก่อนนะ อย่างอาชีพ Beauty Blogger หรือว่า Youtuber คนดังต่างๆเนี่ย ส่วนหนึ่งของรายได้ของเขามันมาจากการที่เขาไปโปรโมทสินค้าใช่ไหมหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสปอนเซอร์อย่างเช่นฟาอันทำคอนเทนต์มาคอนเทนต์หนึ่งทำคลิปมาคลิปหนึ่งก็จะมีบางแบรนด์ที่เขาแบบรู้สึกว่าอยากจะเอาคนนี้ละกันที่เหมาะกับสินค้าของเขาอะอย่างเช่น อย่างฟาอันทำสาย beauty ใช่ไหมก็จะมีพวกเครื่องสำอางส่วนมากที่จะเข้ามาในแต่ละแบรนด์การที่เขาจะเลือกคนดังต่างๆที่จะมารีวิวให้เขาเนี่ยเขาก็ต้องแบบคำนึงว่าเฮ้ยกลุ่มคนดูของคนดังนั้นๆน่ะมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายของสินค้าเขาหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่จะเป็นเขาเรียกว่านะที่เป็นรายได้ส่วนมากเลยแหละของใครหลายๆคนรวมทั้งฟาอันด้วยอย่างถ้าเป็นเงินจาก YouTube เงินค่าโฆษณาเองอะฟาอันพูดตรงนี้เลยนะว่ามันได้น้อยแบบน้อยมากๆจนแทบจะแบบแค่ค่าตัดต่อก็หมดแล้วอะจริงๆพอเรามีอิทธิพลในระดับหนึ่งบนโลกออนไลน์อะเวลาเราใช้อะไรไปแล้วมันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบเราอะอย่างทุกคนที่กำลังดูฟาอันอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ยอุ้ยพี่ฟาอันใช้อุ้ยใหม่ดาวิกาใช้อุ้ยพี่บี้เดอะสกาใช้ไปลองดูบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือจุดประสงค์ของแบรนด์หลักๆเลยซึ่งแบรนด์ก็จะส่งของมาให้เราในที่นี้ฟาอันขอพูดถึงกรณีใหญ่ๆอยู่2กรณีแล้วกันเนาะก็คือ1เป็นกรณีที่แบบส่งมาให้เฉยๆแบบคุณฟาอันเนี่ยทางแบรนด์อยากจะส่งอันนี้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยบางแบรนด์เขาก็จะบอกนะว่าแบบขอช่วยถ่ายรูปลงหน่อยหรือบางแบรนด์เนาะเขาก็จะบอกว่าอยากส่งให้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแบรนด์เลยกับ2ในเรื่องของสปอนเซอร์สปอนเซอร์ในที่นี้คือ1เขาก็ต้องส่งของมาให้เราด้วย แล้วก็จะมี budget หรือว่าเม็ดเงินให้เราด้วยส่วนหนึ่งจากการที่เราทำการโปรโมทอะเป็นบล็อกเกอร์มันก็ดีตรงนี้แหละทุกคนมันได้ใช้ของฟรีแล้วก็มีรายได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ คือหลายๆคนก็โอ้โหรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอะอยากจะเป็นอย่างนี้บ้างอันนี้ก็ไม่ผิดนะฮะก็ คำแนะนำก็คืออยากให้น้องๆเริ่มทำดีกว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ฟาอันอยากจะเริ่มทำคอนเทนต์ทำยังไงดีเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าฟาอันจะมาแชร์นะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะ ทีนี้เมื่อกี้ฟาอันพูดในเรื่องของข้อดีไปแล้วใช่ปะทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันอย่างเช่น เวลาเรารับงานสปอนเซอร์มาสิ่งหนึ่งที่ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะรู้สึกเหมือนฟาอันเองไหมนะ คือ มันจะมีแรงกดดันอยู่ทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารับเงินจากเขามาสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำตามเขาคือ เขาก็จะมีแบบเงื่อนไขมาหรือว่ากฎข้อทึบๆๆๆมาให้เราทำตามแบบ 100% เลย หรือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่เรารับมาเฉยๆอันนั้นก็จะรู้สึกสบายตัวหน่อยเพราะว่าเขาก็จะไม่ได้มีแบบเฮ้ยคุณฟาอันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คือเขาก็จะไม่ได้มีอย่างนั้นไงเขาก็จะแบบ ส่งมาให้เฉยๆแล้วก็เราอยากจะโปรโมทก็ถ้าโปรโมทเขาก็ดีใจหรือไม่ถ้าไม่ชอบก็มันก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประเภทที่แบบเราคนทำคอนเทนต์อย่างเราก็จะสบายใจแล้วก็โล่งใจขึ้นมาหน่อยแต่ส่วนตัวสำหรับฟาอันเลยนะถ้าจะเอาแบบ play safe หรือว่าเอาสบายใจสุดๆนะคือการซื้อแล้วก็มารีวิวเองคือฟาอันแบบนึกถึงตอนช่วงแรกๆที่ตัวเองทำอ่ะ อย่างพวกครีมซองเซเว่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ฟาอันซื้อเองนะทุกคนเข้าเซเว่นแต่ละทีคือหมดเป็นแบบ 200-300 400-500 เพื่อที่ว่าจะได้ซื้อครีมซองมาหลายๆอันแล้วก็ทำเป็นคลิปคลิปคลิปมันก็จะได้หลายคลิปลงไงคือในเมื่อเราซื้อเองเราก็จะพูดในฐานะลูกค้าคนหนึ่ง get ปะเราก็พูดได้ทั้งข้อดีข้อเสียตามความจริงโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบอุ้ยแบรนด์จะรู้สึกแบบนี้ไหมแบรนด์จะอะไรอย่างนี้ไหมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ฟาอันมองว่ารู้สึกสบายใจที่สุดแล้วสำหรับฟาอันแต่ ก็ดีใจเหมือนกันที่ตัวเองสามารถที่จะพาตัวเองมาจนถึงจุดที่แบบ แบรนด์หลายๆแบรนด์เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยฟาอันก็ต้องขอบคุณหลายๆแบรนด์จริงๆที่แบบ ส่งมาให้ฟาอันลองใช้เนาะเพราะว่าฟาอันเองก็เริ่มจากศูนย์จริงๆโอ๊ยติดลบดีกว่าเรียกได้ว่าติดลบเลยดีกว่าคือ ช่วงแรกๆขาตั้งกล้องไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีใช้โทรศัพท์แบบ Android เครื่องแบบ 4-5 พันแบบนั้นอะคือฟาอันไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าคุณภาพวิดีโอมันก็จะแบบ มีแหลกมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย จนฟาอันแบบพยายามต่อยอดรายได้ที่ได้มาเพื่อที่มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆอย่างกล้องที่กำลังอัดอย่างไฟที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้ประมาณนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหรือว่าใครหลายๆคนที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะออกมาทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราหรอกถ้าเราตั้งใจฟาอันเป็นกำลังใจให้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะตั้งใจทำจากใจจริงๆนะครับผมคลิปหน้าอยากให้ฟาอันมาพูดอะไรเกี่ยวกับอาชีพที่ฟาอันกำลังทำอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะถ้าฟาอันพอมีความรู้ก็จะมาทำคลิปบอกหรือถ้าเกิดว่าไม่รู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวฟาอันจะไปศึกษาให้มันเข้าใจจริงๆแล้วก็ค่อยมาแชร์กับทุกคนเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับผมใครอยากพูดคุยกับฟาอันก็พูดคุยกันได้ใน IG นะชื่อฟาอัลสุดติ่งตามนี้เลยสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย